หวั่นไหวต่อพยันตรายที่เกิดจาก
มา เสาโทพี่น้องครับเสาโทต่อครับเสาโท
ก่อราชวังหลวงก็ดี เกิดจากโจรก็ดี
อ้าวจวดลงไปเสา
เกิดจากไฟไหม้ก็ดี
อ่าเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญเงินครับ
ว่าสามารถที่ทำมากรรมกายใน
ครับผม
ได้ละพยาบาลมาแม่
มณฑลแห่งนี้ ขอให้ลูกเต้าเจริญรุ่งเรือง
อืม เอาร่วมแรงประสานใจ
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพ
มาใส่น่ะแม่
อืมจวดจวดจัดจัด
ภัย สัพพเกิดจะเวียนให้จะได้ทั้งหลาย
เอาไปใส่เสาเอก
ให้ล่วงไปกายไปยันมั่น กรรมกายกับลูกกับหลานกับเพื่อนกับซ่านตลอดกาลนานเทิดนะสา
อืม สาธุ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 ครับ
เลย
ชุ่มเย็นชุ่มเย็นชุ่มเย็นร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เออสองอันนั้นนะลูก
เสาเอกเสาโทบัดนี้บัดนี้ก็
อันรุ่นเจ้าไปใส่น้อยๆเนี่ยจะมาใจพุ่น
บัดนี้ไปใส่เสานั่นเสานั่นก็ไปใส่เสา
มามามามัดเสากันมานี่เดี๋ยว
ใส่ผู้เสาเด้
มัดเสาก่อนมามามัดเสา มานี่มานี่มัดเสา
นี่ ไปใส่เสานั่นเสานี่ไปใส่ตัวเสา
อืม
ลูกหลานเก่าอยู่ปักกลมจำเย็นคุ้ม
อันนี้เสาเอกเสาโทคือแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็ไปใส่
เอา
ใจเย็นสะบะตกสะบะโศกสะบะไฟว่ามากำมากายกับลูกกับหลานเด้อนี่นะฟังเอานั่นเอาจับ
ใส่เสาต่อไป
ได้ละเสานี่จับ
อันนี้เสาเอกนี่สิ
อันนี้เสาเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
จะขาม
ผมไปยังให้ได้ให้ได้ทำพิธีหรอก
เอาอักก้อนนี่
เดี๋ยวไอ้แม่นั่งไอ้แม่มาไหวกันนั่งนะครับเด้อครับเด้อ เอาเก้าอี้แล้วนั่งนะเอาเก้าอี้แล้วนั่งเอาเก้าอี้แล้วนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เออไปงุ่มยังวัดมานี่
เออคุณนายแม่ให้อย่างนอกคุณนายแม่ไปเบิ้ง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 ไปพวกน่ะ
มาคำคูณคำคูณพยาบาลเอามา
ขอบคุณ อืม
ใส่เพียบใส่สู่เสาสู่เสาไปนี่
อืม
ไปขึ้นเสากันไหมยังใช่ไหม
ใส่
ไปใส่ขึ้นเสากันไปมัดเสากัน
อืมมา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 
ก็ใส่ได้มัด เอาเป็นแบบ
โอ้
ยับไปยับไปเรื่อย
วันเยายี่คือหางนาควันนี้เอาบ่ กูกูกกสร้างสงเงิน
ผู้ใดเลยคือไม่ให้คือพี่น้อง
วันคอยกายแลนมาห่วงวันนี้เอาบ่
โอ้
วันยศศักดิ์เข้ามาอยู่วันนี้เอาบ่
บ่
เงินก็สู้เงินทองวันนี้เอาบ่
บ่
มีข้าวของหลายมากวันนี้เอาบ่
บ่เอา
ความทุกข์ยากเข็นก็บ่มีผ้าพ่อบ่นี้เอาบ่
บ่
พอแล้ว
ฮะเอาบ่เอาบ่เอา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 
มองเห็นมองดีมองให้มองดี
เอา
เดี๋ยวอยู่ว่าเข้ากันมาตั้งใจใส่ใส่เลย
เออ
ผู้นี่เป็นผู้เอา
เออเอาแล้วเดี๋ยว
เอาเอานี่ละเอาวันอยู่เออเอาบ่เอาวันอยู่ทุกกินเย็นนี่ละเอาบ่เย็นบ่ไข่นี่ละ
มองล่ำมองรวยมองคู่มองมัน
พวกมองมัน
บ่อยาก
เฮ็ดเพียงตีนขึ้นเพียงตา เฮ็ดเพียงขาขึ้นเพียงเก้าแล้ว
เอาเสา เมื่อใดโอกาสดีก็ได้เด้าน้ำบ้านน้ำเมี่ยง
นั่นน่ะ
แล้วโอกาสก็ดีเนี่ยมัน อาดูดีก็นั่ง อันแจ๊กขี้มุก เจ้ามาเบิดยาย
อยู่ไปถึงอยู่ไปอยู่ไป
คือว่าเบิดยายอยู่แล้วครับ
อย่าขวมเด้อมื้อนี้อย่าขวมเด้อ
เอาอย่าความอย่าความอย่าความนะบัดนี้อย่าความนะบัดนี้
อายาขามยาขาม
อันนี้คือเสาเอกเรียบร้อยแล้ว
คันว่ายาความเขาโมโห
เสาโทเสาโทพี่น้องบัดนี้เสาโทมาพี่น้องครับอืม
ทำไมไม่ยาขาม
มาเสาโทเสาโทต่อครับ
มาเสาพูดจะ
อย่าความอย่าความ มันแปลว่าหยังอย่าความ อ่ะ
เงินไหลทองร้อนมือมาละแสนสองแสนเด้อ
เอาเบ้าดูเบ้าดูพอได้เบ้าเปลี่ยนเบ้าดูพิธีขึ้นเสาโทครับพี่น้องครับครับ ป้าพญาแหลมแต่คือพญาแหลมนี่
ผู้เฒ่าก็มูนะ นั่งเฮาบ่นี่เอาบ่
อ่า ลูกชายไง
ยัง
บ่
สองเฒ่าน้องทนทุกข์บ่นี่เอาบ่
บ่
สนุกเท่าสมสัวบ่นี่เอาบ่
บ่
บ่
คนสูงหัวเป็นหู้บ่นี่เอาบ่
บ่
ผู้สาวสู้สิ่งมากบ่นี่เอาบ่
บ่
มักใครแต่เสียดายบ่นี่เอาบ่
บ่
บ่
มีของหลายเดี๋ยวว่าใส่บ่นี่เอาบ่
บ่
บ่
ที่ให้เปิดเป็นดีมีเศษเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านบ่นี่เอาบ่
เอานี่
เอาโยเอามองนี่ละมองนี่ละโอ้ยเศรษฐีกันล้านเศรษฐีกันล้านซุ่มเย็นซุ่มเย็น
โชคมองหมานมองล่ำมองรวย
อืมมองรวยมองนี่ละเอามองนี่ละอืม
สี อยู่ซุ่มกินเย็นไหลกองทองไหลมา
อืม
ร้อยล้านพันล้านสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มัดมัดหัวมีตัวนี้
โอ้ลูกชายไงนี่คือลูกชายไงนี่โอ้แน่นอนนะ
อาจารย์อาจารย์ มีบังไฟสองบังอยู่หมองนี้เอาบ่
ฮะ
เอา
เออเอาไหมเอาไหมเอาลงคลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยวได้เลยคลิปเลี้ยวได้
เอา
เดี๋ยวเอาลงคลิปเลี้ยวได้ตอนนี้คือคือทำไหมได้ทำไหมได้
เอาเอาเร็วกว่าเสียง
เออ
มีบังไฟอยู่นี่ เอาแม่
เออ เออ
เดี๋ยวขามแล้วเงินหลายล้าน
อืม
หลายล้าน
เก้าโมงสิบเอ็ดนาที
ครับผม โทรศัพท์หายป่ะ เอาพี่น้องแค่นี้ไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีสาธุครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ตัวนี้ครับนี่ดิ
ทับเลยบ่ ป๊าป๊า บ้านทับทับเงินจะเลยบ่ ควม ควมเงินจะเลยบ่
ครอบนี้เลย
โอ้ครอบไปเลยเออ
มัดดิ่งไปเลยมัดมัดดิ่งไปเลย
สิบเก้า
โอ้
เอาไว้หาละป้าไว้หาละ ต้องมัดแล้ว อันนี้เอาลวดมัด มีลวดมัด
มา มามายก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 ทำกันมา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 
คนขั้วไปมือนั่นเลยไปขึ้นบ้านเลย ไปพร้อมกัน บ่ได้ไป เพราะไง ลุงโลด พาไปเห็นมันเบิด
บรรยากาศครับพี่น้องครับบรรยากาศเสาเอกเสาโทง่ายๆครับสวัสดีครับ บ่คือของอันนั้นมันเสาปูนมันหนักอันนี้เป็นเสาเหล็กครับพี่น้องครับยกขึ้นง่ายครับเชื่อมเลยนะครับนี่
บ่บ่หนักวาง
เอาคนยกขึ้นเลยครับตัวนี้ครับ
ไก่ไป
อืม
ไก่ไปคุณนาย
อยากได้เวลาจักไหน
เวลายก
อยากได้เวลาตอนนี้สิบสามนาทีแล้ว
เราเตรียมไปนะ
เอาสิบเก้าบ่ โอ้คนกดเราเป็นหมื่นเลยอย่างกันที่ว่า
โทรศัพท์มาหรือยัง
เอามาแล้วครับอยู่กับมาหน่อยมาหน่อยโทรศัพท์ให้คุณแม่ถ่ายรูปไหม
พ่อผู้ใหญ่บ่มาสิพ่อผู้ใหญ่
ถ่ายภาพนิ่งไหมมาถ่ายภาพนิ่งหน่อย
นี่นี่นี่ถ่ายเลย เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดกันครับพี่น้องครับ ในคลิปหน้าติดจวดครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อครับ